สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาวาดรูปง่ายๆด้วยรูปทรงวงกลมกันนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาวาดรูปแอปเปิลโดนัทรูปโลกจำลองกันนะครับ ตัวอย่างรูปแรกที่เราจะมาวาดกันนะครับผมแอปเปิลเริ่มจากการวาดรูปแอปเปิลนะครับ สามารถวาดตามได้เลยนะครับ จากนั้นครับเติมก้านแอปเปิลเข้าไปนะครับ ต่อมาวาดใบไม้ตรงก้านกันนะครับ แล้วเติมความแวววาวให้ลูกแอปเปิลนะครับ เท่านี้เราก็ได้แอปเปิลง่ายๆกันแล้วนะครับ ตัวอย่างตัวต่อมานะครับ โดนัทนะครับ เริ่มจากการวาดรูปทรงโดนัทนะครับ วาดวงกลมด้านในนะครับ และวงกลมด้านนอกในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเติมเส้นโค้งตามขอบของโดนัทนะครับ ต่อด้วยการเติมเศษท็อปปิ้งเล็กๆน้อยๆให้ดูน่ากินนะครับ เท่านี้เราก็ได้โดนัทง่ายๆแล้วนะครับ ตัวอย่างตัวสุดท้ายนะครับ รูปโลกจำลอง เริ่มจากการวาดวงกลมกันก่อนเลยนะครับ จากนั้นเติมไม้ด้านบนนะครับ แล้วลากเส้นโค้งจนไปถึงด้านล่างนะครับ ต่อมาเติมฐานรูปโลกนะครับ วาดรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับ ส่วนล่างจะโค้งนิดนึงนะครับ แล้วตกแต่งให้สวยงาม เท่านี้เราก็ได้รูปโลกจำลองกันแล้วนะครับ ใน อี พี หน้านะครับ เราจะมาวาดรูปด้วยรูปทรงกระบอกกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ